คือขนมกุยช่ายเรานะคะ ข้อเด่นของเราเลยคือแป้งเราบางค่ะ แป้งบางแต่ว่ามีความนุ่ม นุ่มอร่อยค่ะ แล้วก็ตัว ผักอะค่ะ เราก็จะใส่เยอะใส่แน่นให้ลูกค้าได้ทานได้เต็มคำค่ะ กุยช่ายคุณเออร่อยปากต่อปากของขึ้นชื่อจังหวัดนครนายกค่ะ ชื่อเอนะคะ พิชชาพัฒน์กลิ่นแพทย์กิจค่ะ เป็นเจ้าของร้านขนมกุยช่ายคุณเอค่ะ ก็ขนมกุยช่ายเรานะคะ เดิมเราก็มีสูตรจากที่บ้านอยู่แล้ว คุณป้าเป็นเจ้าของสูตรนะคะ ก็ทำให้ทานมา แล้วก็ตอนหลังเรามาเปิดร้านของฝาก เราก็เลยทำ product กุยช่ายเนี่ยค่ะ ขายในร้านของฝากของเราด้วยค่ะ สูตรนี้ก็น่าจะตั้งแต่เอ๊เด็กๆอะค่ะ ก็น่าจะ สามสิบ ปีแล้ว แต่ว่าเราเริ่มมาทำขายจริงจังก็ประมาณ สิบ ปีค่ะ ส่วนผักนะคะ เราใช้ผักในจังหวัดของเราเอง นครนายกจะมีแหล่งปลูกผักกุยช่ายอะค่ะ อยู่ที่อำเภอบ้านนา เป็นเกษตรกรนะคะ เขาจะเก็บกันทุกเช้าตั้งแต่ตอนเช้าเลย แล้วก็ผักที่นี่ก็จะเป็นเหมือนเกษตรอินทรีย์อะค่ะ ค่ะ จะปลอดสารด้วยค่ะ ขนมเราจะนึ่งปั้นสดใหม่ๆที่ร้านทุกวันค่ะเวลาเราทอดขนมกุยช่ายจะเป็นออเดอร์ต่อออเดอร์ อย่างคุณลูกค้าสั่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ ทอดให้ทานกันร้อนๆเลยค่ะ ขนมกุยช่ายเราต้องทานร้อนๆ ถ้าเป็นกุยช่ายทอดนะคะ มันจะกรอบนอกนุ่มในอร่อยค่ะ ของเรามีทั้งหมดสี่ไส้นะคะ มีไส้ผัก ไส้เผือก ไส้มันม่วง แล้วก็ไส้หน่อไม้ค่ะ อ่า เราจำหน่ายเป็นกล่องนะคะ กล่องหนึ่งจะ สามสิบห้า บาทค่ะ สามกล่องร้อยค่ะ ใช่ค่ะ น้ำจิ้มเนี่ยเรามีการปรับพัฒนามานะคะ ให้ถูกปากคุณลูกค้านะคะ ก็ของเราเนี่ย จะเปรี้ยวอมหวานนะคะ มีเค็มผสมนิดหน่อย รวมแล้วกลมกล่อมอร่อยค่ะ สินค้าขายดีของเรานะคะ เด่นเลยก็จะเป็นขนมกุยช่ายเนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวที่ขายดีที่สุดในร้านนะคะ ต่อมาก็จะเป็นคุกกี้อัลมอนด์ค่ะ ซึ่งตัวนี้ลูกค้าทานแล้วก็จะชอบ ของเราใช้เนยสดแท้ในการทำนะคะ แล้วก็จะมีผลไม้แช่อิ่มนะคะ เป็นผลไม้ที่เอามาทำเป็นผลไม้ในจังหวัดนครนายกเราเอง ก็จะมีกระท้อนมะม่วงมะปรางมะดันนะคะ เป็นผลไม้แช่อิ่ม แล้วก็จะมีมะยงชิดกวนค่ะ มะยงชิดกวนมีตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นข้าวกะยาคู ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นน้ำใบเตยค่ะ ผสมกับตัวยอดข้าวอ่อนนะคะ มาปั่นรวมกัน แล้วก็มาทำเป็นข้าวขนมข้าวกะยาคูค่ะ อีกตัวหนึ่งก็เป็นข้าวเกรียบเห็ดหอมนะคะ ข้าวเกรียบเห็ดหอมของเราเป็นแบบแป้งบางไร้มันค่ะ เราทอดสดทอดใหม่แล้วก็ถึงเครื่อง แล้วก็ถ้าได้ทานคู่กับน้ำพริกมันปูนะคะ ก็จะยิ่งอร่อยขึ้นค่ะ
เย้
ว้าวโอ้โหกุยช่ายน่ากินมากเลยเนาะพี่กิฟต์โอ้โห
เต็มโต๊ะแล้วค่ะ ตอนนี้อยากกินมากแล้ว
งั้นเราเริ่มชิมตัวแรกเลยไหมตัวเด็ดเลย
ได้
เป็นแบบกุยช่ายนึ่งน่ากินมากๆเลยนะกิฟต์
มา เริ่มเลยเดี๋ยวนี้จะเลือกเป็นมันม่วงอื
เอ้ยน่ากิน
ม อืม
แล้วก็ไส้กุยช่ายต้องชิมตัวนี้คือ
อืม
signature เลย นี่
อ
signature ไส้กุยช่ายแป้งบางไส้แน่น
ื ม
กุยช่ายไม่มีกลิ่นเลยกิฟกินกับน้ำจิ้มคือแบบอร่อยมากค่ะ
อุ้ย อันนี้ชอบกินมาก อันนี้เป็นกุ้ยช่ายทอด เขาหั่นเป็นเต๋าเลย แล้วก็ข้างนอกมันดูกรอบแล้วข้างในมันดูนุ่มดูดิ
อืมดูกรอบนอกนุ่มในเนาะ
จิ้มไปแบบ ใช่มันแบบ น่ากินมาก จุ่มเลยค่ะ น้ำจิ้มอร่อยมาก อื
เป็นยังไงคะกิฟ
ม อันนี้อร่อยเลย นุ่มมาก ข้างในนุ่มมาก
แป้งจะหนุบๆใช่ไหมคะ
ใช่แล้วมันหอม หอมกุยช่าย ใครมาร้านนี้นะคะ สามารถสั่งกุยช่ายแล้วก็นั่งทานที่ร้านได้เลยค่ะ หรือว่าสั่งกลับบ้านแบบนี้นะคะ กล่องหนึ่งก็มี ห้า ชิ้นค่ะ
มาลองชิมกันนะคะ ขนมกุยช่ายนครนายก กุยช่ายแป้งบางนะคะ ร้านเราอยู่ในตัวเมืองนครนายกนะคะ มาจากทางแยกสามสาวมุ่งหน้าทางจะเข้ารังสิตนะคะ เพียง เจ็ดร้อย เมตร จอดรถหน้าร้านได้เลยค่ะ เวลาเปิดปิดนะคะ ถ้าเป็นวันธรรมดานะคะ ก็จันทร์ถึงศุกร์เราจะเปิด แปดโมงเช้านะคะ ถึง หกโมงเย็นค่ะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ จะเปิด แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มค่ะ เปรี้ยวปากรีวิว